สวัสดีทุกคน เสียงอาจจะยังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะ ตอนนี้เราอยู่บนรถมินิบัส ออกจากหมอชิตที่กรุงเทพนะ เช้านี้ถึงนครปฐม แอร์เย็นมาก เรากำลังจะเดินทางไปยังเขาสันหนอกวัวของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะ เราจะไปเดินป่ากัน และตอนนี้ก็ถึงท่ารถทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีแล้ว เดินทางต่อไปยังป้อมปีนะ เป็นจุดชมวิวป้อมปี ณ อุทยานแห่งชาติเขาแหลม ระหว่างทางก็ภูเขาลายล้อมสองข้างทาง ก่อนที่จะถึงภาพริมน้ำกับเซตอุปกรณ์กาแฟชุดนี้นะ เกิดเรื่องมากมาย จริงๆแล้วได้อัดวิดีโอบันทึกภาพถ่ายหลายๆอย่างผ่านโทรศัพท์มือถือนะ แต่โทรศัพท์น้ำเข้าแล้วได้พังไป ยังดีมีกล้องตัวเล็กพกติดมาสำรอง ก็เลยได้เจ้าตัวนี้ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศที่เหลือไว้ เช้านี้จะมานั่งดริปกาแฟกิน ก็ลืมไฟแช็กเพื่อจุดแก๊สอีกนะ สรุปเช้านี้ไม่ได้กิน <laughs> แล้วก็ไปเตรียมตัวเก็บกระเป๋าเก็บเต็นท์เพื่อไปลงทะเบียนเตรียมเดินป่ากันนะ อาจจะเก็บบรรยากาศมาไม่ได้ทั้งหมด แต่ตอนนี้เราได้เริ่มเดินเข้ามายังจุดเริ่มเดินของเขาสันหนอกวัวแล้ว สภาพอากาศวันนี้ค่อนข้างชื้น สภาพฟ้าอากาศก็เมฆครึ้ม มีวี่แววว่าฝนจะตกนะ แล้วมาดูกัน อยากจะบอกว่าเริ่มชันตั้งแต่ต้นทางเลยแหละ <laughs> ระหว่างทางเราก็เดินไปเรื่อยๆ อย่างระมัดระวัง แล้วก็ชื่นชมบรรยากาศ เสพบรรยากาศรอบข้างอยู่ตลอดทางนะ ได้มองพื้นดิน มองต้นไม้ ต้นหญ้า ได้มองท้องฟ้า ฟังเสียงป่าอย่างชัดเจน นี่เราจอดแวะถ่ายรูปนะ แล้วก็หลบให้คนเดิน เดินคนเดียวไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก <laughs> นั่งหอบ สีหน้าแบบจะรอดไหมนะ อีกอย่างแนะนำคนที่มาช่วงหน้าฝนแบบนี้ ทากจะเยอะหน่อยนะ เตรียมตัวกันมาให้ดีหน่อย แนะนำคนมาป่าหน้าฝนนะ แล้วเขาสันหนอกวัวช่วงนี้ทากจะเยอะหน่อย คนที่จะมาก็เตรียมตัวกันมาให้ดีนะ พกสเปรย์ต่างๆที่จะพอช่วยได้ มีอะไรก็ใช้ได้นะ ไม่ว่าจะแอลกอฮอล์ ซอฟเฟล หรือว่าสเปรย์กันทากโดยเฉพาะ ก็คือถ้ากัดขึ้นมาอย่าดึงนะ ให้ฉีดสเปรย์ใส่ เดี๋ยวมันจะหลุดไปเอง เดินจนจะครึ่งทางแล้วนะ นึกขึ้นได้ว่ามีพัดลมตัวน้อย ได้เอาออกมาใช้ ชื่นใจขึ้นเยอะเลย แล้วไม่นานสิ่งที่เราพูดไว้ก็เกิดขึ้นแล้ว ฝนตกหนักมากทุกคน เรารีบดึง rain cover ออกมาคลุมกระเป๋ากันแทบไม่ทัน ดีที่ตัวเราพกร่มนะ เป็นการเดินป่าที่เดินกางร่ม ก็ดูแปลกๆนะ แต่เดินกางร่มจริงๆ เพราะฝนตกหนักมาก และตกเกือบตลอดทาง แต่ก็ดีได้ประสบการณ์การเดินป่าหน้าฝนแบบเต็มรูปแบบ ไม่ใช่ป่าหน้าฝนแค่ชื่อ แต่เป็นป่าหน้าฝนที่ได้รับน้ำฝนจริงๆ ได้เปียกได้แฉะได้เย็นชุ่มฉ่ำตลอดทั้งทาง ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สนุก หลังจากนั้นเราก็เดินต่ออย่างไม่ย่อท้อ ก็พยายามชื่นชมบรรยากาศ เหนื่อยก็พักไม่เร่งไม่รีบ แล้วเราก็เริ่มได้เจอดอกไม้แล้ว แล้วก็เจอกับน้องผีเสื้อ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ฝนก็มีตกตกหยุดหยุดนะ ตอนนี้ก็น่าจะหยุดแล้วเราเก็บร่มไว้ แต่มีตกตกหยุดหยุดสลับกันไปตลอดทั้งทางนะ ตอนนี้มาถึงเนินปราบเซียนแล้ว ทุกคนลุยกันต่อ เห็นป้ายแต่ละจุดค่อยๆมีกำลังใจ นี่แหละที่บอกว่าฝนตกตลอดทั้งทาง กล้องเปียกไม่ได้เช็ดเลนเลย ในที่สุดเราก็ถึงจุดกางเต็นท์ และเรารีบกางเต็นท์เข้าไปจุดเตาแก๊สต้มน้ำกินมาม่าทันทีเลยแหละ หิวมาก สภาพเต็นท์อาจจะไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่นะ ก็เป็นมาม่ารสชาติที่เผ็ดทั้งสองถ้วยเลยนะ เราเลือกไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร เราได้มาจากร้านค้าอุทยาน พร้อมกับกาแฟดริปร้อนๆ แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าควรกินเวลานี้ไหม เพราะเราต้องนอน แต่ก็นั่นแหละ ร่างกายต้องการอะไรอุ่นๆร้อนๆ กาแฟดริปพอจะช่วยได้ดีกว่ากินน้ำอุ่นเปล่าๆ <laughs> อย่างที่ว่าเลย ฝนตกตั้งแต่กลางวันจนค่ำ เต็นท์เราแอบเปียกด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น มันก็ยังพอนอนได้ ก็ดูกันต่อไป เราต้องลุกออกมากลางดึกเพื่อปักสมอบกใหม่ และแล้วฟ้าก็เป็นใจให้กับเรา เช้านี้ฟ้าเปิดทะเลหมอกขาวโพลนสุดลูกหูลูกตา เป็นสัญญาณที่ดีมาก เราดีใจมาก เพราะจริงๆเราเห็นฝนตกตั้งแต่เมื่อวานเราไม่หวังแล้ว แล้วเราได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่มาเรียกช่วงตีห้า เราก็รีบลุกแต่งตัวขึ้น เรารีบออกจากเต็นท์ไปชื่นชมบรรยากาศวิวทิวทัศน์ในยามเช้าอย่างรวดเร็วเลย แม้แต่ละก้าวจะปวดร้าวขนาดไหน เราก็ไม่หวั่นนะ เพราะด้วยบรรยากาศที่เห็นเนี่ยทำให้เรามีแรงขึ้นทันทีเพื่อขึ้นไปถึงยอดเขานะ ทางขึ้นยังชันอย่างต่อเนื่อง และนี่เป็นวิวทางขึ้นที่หยุดดูได้ตลอดทาง สวยทุกก้าวจริงๆ คุ้มค่าจริงๆกับการที่เดินตากฝนเหน็ดเหนื่อยกันมานะ สวยจริงๆ พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปยังยอดเขาสันหนอกวัวเล็กนะ เพื่อไปชมวิวกัน สภาพอากาศตอนเช้าเย็นมากๆ เราใส่เสื้อกันหนาวสองชั้นเลย ข้างหลังมองเห็นพระจันทร์ดวงโตเลยนะ ลืมถือไม้เทคมาด้วย ก้าวแบบขาที่ปวดร้าวมาตลอดทั้งวัน มาดันเนินต่อกับเช้านี้ที่ยอดเขานะ แต่ยังไงก็สู้ ทุกคนดู ทะเลหมอกกับสีท้องฟ้า แสงพระอาทิตย์กำลังขึ้น สาดส่องสีส้มอมชมพู สวยมาก <laughs> ดูด้วยตาเนื้อนี่ประทับใจอย่างมากเลย คุ้มค่าสุดๆ กับการเดินขึ้นเขา เก้า กิโลเมตร ณ เขาสันหนอกวัวแห่งนี้ ยังโชคดีนะมีเจ้ากล้องตัวเล็กติดมาด้วย ได้เก็บบรรยากาศไว้ให้ตัวเองได้ดูว่าเราที่ไปพิชิตยอดเขาสันหนอกวัวได้แล้วนั้นสวยสดงดงามขนาดไหน สวยมากจริงๆทุกคน นั่นเป็นเขาสันหนอกวัวใหญ่นะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไป เพื่อขึ้นไปฝั่งนั้นพระอาทิตย์เริ่มขึ้นเต็มดวงแล้วนะ แสงพระอาทิตย์สาดส่องสีทองกระทบกับหญ้า นี่เป็นวิวรอบๆรายล้อม สามร้อยหกสิบ องศา ตอนนี้กำลังจะถึงยอดเขาสันหนอกวัวใหญ่แล้ว และตอนนี้เราก็ได้ลงจากเขาเป็นที่เรียบร้อย ขากลับเราไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะ แทบหมดแรงจะก้าวขาเดิน ตอนนี้เราอยู่บนรถกำลังจะมุ่งหน้าไปที่อุทยาน เพื่อคืนเต็นท์แล้วก็เคลียร์ค่าใช้จ่ายกันนะ แล้วก็เตรียมสัมภาระเพื่อเดินทางกลับ ยังไงแล้วก็ถ้าใครที่อยากออกมาสัมผัสธรรมชาติ ไม่ต้องคิดเยอะหรอกทุกคน ไม่ต้องรอให้พร้อม แค่มีใจ เดี๋ยวยังไงก็ไปถึง ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ ยินดีที่ได้รู้จัก บ๊ายบาย